เสมาเพชรยอดมวยไบเกอร์ ชีวิตนี้ขอลุ้นแชมป์โลกสักตั้ง มีคิวกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งนะครับสำหรับเสมาเพชร แฟร์เท็กซ์นะครับนี่คือกำปั้นสายไบเกอร์นะครับที่เตรียมที่จะพบกับกระดูกชิ้นโตอย่างนิโก้ คาร์ริลโลกำปั้นชาวสกอตในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสาม เจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของฉายาซ้ายฟ้าผ่ารายนี้กันให้มากขึ้นโดยเฉพาะไลฟ์สไตล์นอกสนามที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์เป็นพิเศษรวมถึงเป้าหมายในการกลับมาชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทในครั้งนี้ครับ
Shots on Rabah, trying to finish him. A straight left, Rabah remaining upright. And this one's over.
ก่อนที่ผมจะมาชกมวยคือครอบครัวผมฐานะก็ยากจนมากเก็บของเก่าขายเก็บขวดเก็บเศษเหล็กขายเงี้ยยังเด็กอยู่ยังเรียนอยู่เงี้ยเราจะช่วยพ่อแม่ไงทีนี้มันก็มีงานวัดงานอะไรเงี้ยผู้ใหญ่บ้านก็มาถามว่าอยากต่อยมวยไหมนั่นแหละครับครั้งแรกในชีวิตผมเลยครับผลการชกก็เสมอไปครับคือแบบมันได้เงินมาจำนวนมากห้าร้อยสมัยนั้นก็เยอะสำหรับเด็กคนหนึ่งแล้วครับมานั่งคิดดูว่าถ้าเกิดเราใช้เงินตรงนี้หมดไปงั้นเราจะไปหาไหนอีกผมก็เลยถามว่าถ้าเกิดผมจะมาเป็นนักมวยอาชีพเนี่ยได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ ครั้งแรกผมไปชกในมวยรอบปูนเสือผมก็ชกคู่ต่อสู้น็อกภายในยกหนึ่งครับหลังจากนั้นก็ได้ฉายาว่าซ้ายฟ้าผ่าแล้วเพราะว่าไม่ถึงนาทีครับเป็นไฟที่สร้างชื่อเสียงผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เงินที่เราเก็บสะสมมาเราก็ใช้ไปแบบจะหมดแล้วเงี้ยครับผมอยู่ในกลุ่มบิ๊กไบค์ด้วยเขาก็รับเหมาก่อสร้างผมก็ได้มาขออยู่กับเขาเราไม่ได้ชกมวยเงี้ยคือแบบเราซ้อมตอนเช้าเงี้ยพอซ้อมเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำงานช่วยเขาเราก็ได้เงินส่วนนั้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มฝึกฝนกับพี่เขาตลอดมาแล้วก็หางานมาอยู่เรื่อยๆครับ ความฝันของนักมวยบ้านนอกเนี้ยก็อยากจะไปชกต่างประเทศโกอินเตอร์เงี้ยผมก็บอกว่าเอ้ยผมอยากชกต่างประเทศแต่ผมอยากซ้อมอยู่ในไทยมีเทรนเนอร์ที่เขารู้จักกับค่ายแฟร์เท็กซ์นี่เขาก็เสนอผมมาก็เห็นพี่ยอดแสนไกลเงี้ยซึ่งเขาอยู่แฟร์เท็กซ์อยู่แล้วผมก็เปิดคลิปเขาดูเงี้ยผมก็แบบชื่นชอบเขาเป็นไอดอลของคนหนึ่งเลยอ่ะผมก็เลยขอมาอยู่ที่นี่เลยครับหลังจากนั้นก็อยู่ที่นี่ตลอดมาแล้ว ตอนที่ผมได้โบนัสเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากที่สุดในชีวิตผมเนี่ยห้าหมื่นดอลลาร์ก็ล้านกว่ามันไม่มีใครอ่ะที่จะแบบทำงานแป๊บเดียวเงี้ยได้เงินจำนวนมากขนาดเนี้ยดีใจครับผมก็เอาเงินจำนวนเนี้ยไปสร้างบ้านให้แม่ไปต่อเติมทุกอย่างแล้วครับให้แม่ใหม่หรือของเก่าทิ้งแล้วก็เอาของใหม่เข้าไปใส่พยายามใช้ ให้คุ้มค่าที่สุด ตอนแรกผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะผมเคยชิงแชมป์กับพี่โอมาแล้วแล้วผมพ่ายแพ้ไปเนี่ยผมก็รู้สึกผิดหวังแต่ก็ภูมิใจครับที่เราได้ชกกับไอดอลของเราเนี่ยพอผมแพ้ไฟนั้นปุ๊บ ranking ก็ก็เริ่มร่วงลงร่วงลงร่วงลงเนี่ยพอทีนี้พี่โออะมาชิงแชมป์กับโจนาธานเนี่ยเขาแพ้โจนาธานปุ๊บเขาก็ร่วงพี่โอก็มายืนอันดับหนึ่งของเก้าอี้ ranking ผมก็ต้องร่วงลงไปอีกก็มีนักมวยหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเงี้ยแต่ผมก็พยายามสร้างผลงานผมก็อยากจะกลับไปชิงแชมป์ให้ได้แต่ผมก็ไม่หยุดฝันแล้วครับทำทุกวิถีทางฝึกซ้อมผมจะได้มีโอกาสเข้าไปชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ เขาเป็นฝรั่งคนหนึ่งที่อาวุธแม่ไม้มวยไทยครบพลังหมัดก็เยอะเนี่ยพูดได้เลยว่าฝรั่งคนเนี้ยคือน่ากลัวน่ากลัวมากแต่เราก็ต้องทำการบ้านให้ดีที่สุดที่จะไปสู้กับเขาครับถ้าเกิดผมชนะนิโคอ่ะผมอาจจะได้กลับไปชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าหลังจากที่เขาชนะน้องโอมาเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของ ranking ถ้าเกิดผมชนะผมก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งของ ranking ผมก็ต้องได้มีโอกาสที่จะไปชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับผมก็อยากฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนครับที่ตามเชียร์ผมอยู่ผมก็อยากจะให้เข้ามาเชียร์ผมเยอะๆส่งกำลังใจให้ผมเยอะๆครับในไฟท์ที่ผมจะเจอกับนิโคนี่วันที่หกกรกฎาคมที่จะถึงนี้ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะเก็บชัยชนะมาให้ได้ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของซ้ายฟ้าผ่าครับ เสมาเพชร แฟร์เท็กซ์นะครับ นักชกจากดินแดนล้านนาที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกมาแล้วแต่พลาดหวังไป ครั้งนี้ครับเขาทำฟอร์มกลับมา และตั้งเป้าที่จะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทให้ได้